เกมฉันคือใครหัวข้อสิ่งของทั่วไปนะครับผมจับเวลา เก้าสิบ วิ ถ้าเกิดน้องตอบได้เอาไปเลย หนึ่งร้อย บาทไปโอ้โหโคตรง่ายอ่ะเอาบอกเลย
เกี่ยวกับเครื่องครัวไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ของใช้ในห้องนอน
ใช่เกี่ยวโอ้โหมาถูกทางแล้วอ่ะมาถูกทางแล้วผิดไม่ใช่
เตียง โคมไฟ
ไม่ใช่ มาถูกทางแล้วอยู่ในห้องนอนแล้วนะไม่ไปเลย
อยู่ในห้องนอนโต๊ะ
ผิดไม่ใช่
เอ่อ
หม้อหุงข้าวไม่ใช่
ชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่
พอๆกับตัวเราอะ
พัดลม
ผิดไม่ใช่
ตู้เสื้อผ้า
ผิดไม่ใช่เอางี้อ่ะมันอยู่มันอยู่บนเตียงอ่ะ
หมอนข้าง
ถูกต้องครับผม อ่ะโอเคค่ะอ่ะข้อต่อไปจะเล่นไหม
เล่น
ตอบถูกสองร้อยตอบผิดหักเก้าสิบบาท
ได้
โอเคข้อต่อไปเป็นอาชีพนะครับผม โอ้อาชีพนี้ง่ายมากๆมิได้แต่ของง่ายๆอ่ะบอกแล้วบอกแล้วเราอ่ะ
เกี่ยวกับข้าราชการไหมคะ
เกี่ยว
ตำรวจ
ผิดไม่ใช่
เกี่ยวกับทางอากาศไหมคะ
อ่ะไม่เกี่ยว
ทางน้ำ
ไม่เกี่ยว
บก
ไม่เกี่ยว เฮ้ย
บก
ไม่เกี่ยวเอ้ย พี่ไปพี่ก็พี่ไปไกลแล้วบกเกี่ยวบกเกี่ยวอยู่บนบกอาชีพนี้อยู่บนบก
ชาวประมงชาวประมง
อาชีพนี้อยู่บนบก
ชาวประมง
ผิดไม่ใช่โอ้ ไกลตัวเราไปแล้วกลับมากัน
พนักงาน
พนักงานเป็นพนักงานใช่เป็นพนักงานแต่อย่าเรียกว่าพนักงานเลยเป็นบุคลากรแล้วกัน
เป็นพนักงาน บุคลากรแพทย์
บุคลากรฮะ
แพทย์
อ่ะใกล้เคียงแต่ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
เภสัช
ผิดใกล้เคียงละ
เกี่ยวกับโรงพยาบาลไหม
เกี่ยวเกี่ยว
เภสัชหมอ
โอ้ย เออหมอ โอเคครับผมก็โอนให้น้องทิวทิปเรียบร้อยนะครับผมฝากวาร์ปเนี่ยค่ะ
ศูนย์แปดจุดศูนย์เจ็ดจุดห้าสี่ค่ะ
แจกเบอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่วันเกิดค่ะวันเกิดเป็นชื่อไอจีชื่อไอจี
มันคืออ่าโอเคโอเคอ่าโอเคอ่าโสดหรือมีแฟน
โสดค่ะสนิทเลยค่ะ
ถ้าคนคุยดูอยู่เขาจะเสียใจไหมถ้าเจอคลิปนี้
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
โสดสนิทหาคนแท็กหน้าไบโออยู่
อ่า อ่าโอเคโอเคอ่าฝากวาร์ปแล้วนะครับผม
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ